มันเสื่อมนะน้อง เบิกแบตใหม่มาแล้วมันคงดีขึ้นน่ะ แต่มีอะไรก็มาหาพี่นะ
เออพงษ์
ครับเฮีย
เฮียจะออกไปหาอะไรกินหน่อยเอาอะไรป่ะ
โอ้ไม่เป็นไรครับขอบคุณครับเฮียเดี๋ยวผมรีบทำเรื่องนี้ให้เสร็จก่อนดีกว่าครับ
ขยันดีนะ แต่ไม่จ่ายเบี้ยขยันนะเว้ย
ไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวมา
ครับครับ
ผมเหลือเงินอยู่800 บาท และต้องอยู่ให้ได้จนกว่าจะสิ้นเดือน ผมนอนคิดดูแล800 หารอีก26 วัน ก็ตกวันละ30 บาท ผมกินข้าวได้แค่วันละมื้อ มันต้องเป็นไปได้นะผมว่า ข้าวไข่เจียวน้ำเปล่า1 ขวด32 บาท ผมใช้เกินงบไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าช้อนแล้วก็กล่องโฟมนี่ก็เก็บไว้ใช้มื้อหน้าได้ ขวดน้ำผมก็กดเติมครั้งละบาทก็ได้เกือบเต็มขวดละ หมดไปอีกวันละ
เล่นกับเราหมุนวงล้อรับเครดิตฟรีแถมดูพริตตี้ไลฟ์สดได้ทุกวัน add เลย
เรียบร้อยครับผมขอบคุณมากนะครับ เฮียครับ
หืม อ๋อเอาไปเก็บดิ
ครับครับ สวัสดีครับร้านคอมครับ
รู้แล้ว
อ้าว
ทำไมมารับช้าจังเลยอ่ะลูกค้าเยอะไหม
โทษครับเฮีย ก็พอมีครับ นี่ เฮียจะไม่เข้าหรอครับ
อาจจะ bye bye มีอะไรเปล่า
คือ ผมมีเรื่องอยากจะ
เฮ้ยเอาไว้ค่อยคุยกันนะ แค่นี้นะ
เออ ครับครับ ขอบคุณนะครับ ครับ
เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ
งานอะไรก็ได้ แต่อย่าไปทำเรื่องไม่ดีก็แล้วกัน
พงษ์